สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิวนี้ มันเป็นปืนที่มาใหม่ล่าสุดจากค่าย CEONIC อีกหนึ่งรุ่นนะครับ มันคือ SIG SAUER พี สามสองศูนย์ Sport นะครับมา วันก่อนผมได้ปล่อยรีวิวคลิปสั้นๆไปนะฮะได้กล่องพลาสติกแบบนี้นะ ด้านหน้ากล่องก็จะบอกว่า SIG SAUER นะครับ งานจากค่าย CEONIC นะครับ CEONIC เปิดกล่องดูกันครับ มีมาหลายกล่อง <laughs> แต่แต่ปืนมีแบบเดียวนะครับ แบบเดียวอันดับแรกเราจะเจอกับคู่มือนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานลิขสิทธิ์เหมือนเดิมนะครับ CEONIC ก็ได้ผลิตลิขสิทธิ์ของ SIG ออกมา เป็น SIG จริงๆแล้วเพื่อนๆน่าจะเคยดูรีวิว มาแล้ว พี สามสองศูนย์ มีสีดำสีทราย แต่วันนี้ ตัว SIG Sport เขาทำมาใหม่นะครับ ก็จะเป็นการกัดลายสไลด์ด้านบนนะครับ ทาง dealer ผู้นำเข้าบอกมันชื่อรุ่นว่า SIG พี สามสองศูนย์ Sport นะครับ รอบนี้มาได้แม็กสองตัวนะครับ แล้วก็ตรงแม็กมีโลโก้คำว่า SIG SAUER มาให้ด้วยนะ ได้ น้ำมันหล่อลื่น หยอดสไลด์ปืนนะครับ ให้ลื่นๆนะครับ แล้วก็ตัวชุดแส้ล้างทำความสะอาดลำกล้อง แล้วก็คู่มือและคำเตือนอีกหนึ่งนะครับ นี่เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน เราก็แค่เอามาวางให้มันดูสวยงามนั่นเองแบบนี้ ในกล่องก็จะมาแบบเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ คู่มือก็อยู่ด้านหลัง CEONIC พี สามสองศูนย์ วันนี้ตัวนี้นะครับ ใน ราคาโปรโมชั่นก็คือจัดไปเลยในราคา หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็นตัวมาใหม่ล่าสุด หกพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้แถมลูกให้เพื่อนๆหนึ่งกล่องนะครับ ในราคา หกพันเก้าร้อย แถมลูกให้หนึ่งกล่อง ลูกหนึ่งกล่องมีห้าสิบนัด สามารถเก็บได้ถึงสามสิบปีนะครับ ลูกสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นแบบปลอกเงินนะครับ หรือว่าปลอกทอง ไอตัวปลอกเงินเนี่ย ก็หัวมันก็จะมนกว่าหน่อยนะครับ เป็นลูกขนาด เก้า พี เอ เค นะครับ ปลอกเงินและปลอกทองยิงเหมือนกันนะครับ แต่เพียงแต่ว่าปลอกสีเท่านั้นเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้หรือว่าแจ้งได้นะ จริงๆแล้วตัวปลอกเงินนี่ออกแบบมาสำหรับปืนที่ยิง full auto ได้ แต่ยิงกับปืนธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะครับ ยกเว้นปืนลูกโม่นะ ตัวนี้แก๊ปมันจะ สับไม่ค่อยโดนนะครับ ถ้าเป็นปลอกทองนี่ยิงได้ทั้งลูกโม่แล้วก็ตัวแมกกาซีนเลย เลือกได้ครับ จะเอาลูกสีตัวไหนในราคา หกพันเก้าร้อย บาท รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยนะครับ รวมค่าจัดส่งเรียบร้อย แมกกาซีนบรรจุอยู่เรา บอกไว้เลยว่า สิบห้า ดีกว่าครับ สิบห้า นะ สิบห้าบวกหนึ่งนะครับ ก็ สิบห้า นัดกำลังดี ในราคานี้นะครับ น้ำหนักตัวปืน
เจ็ดร้อยสามสิบหกกรัม
เจ็ดสามหก กำลังดีนะครับ เฟรมร่างของตัวปืนจะเป็นเฟรมร่างที่เหมือนกับปืนจริงเลยนะครับ เฟรมร่างจะเป็นเฟรมร่างโพลิเมอร์นะครับ หรือพลาสติกนะครับ ส่วนตัวสไลด์บน นะครับ แล้วก็ตัวลำกล้อง จะเป็นอลูมิเนียมอัลลอยนะครับ ไม่ได้เป็นเหล็กนะครับก็จะไปจะมีชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กบางส่วนนะครับเพราะว่าเขาไม่สามารถเอาเหล็กมาทำได้นะ เพื่อป้องกันการเอาไปดัดแปลงและตัวลำกล้องของปืน blank gun ทุกกระบอกจะต้องมีเหล็กก้านถักอยู่นะครับสิ่งที่เล็ดลอดออกทางปากลำกล้องได้จะมีแค่ประกายไฟหรือ flash blank นะปืนยิงเสียงเปล่านั่นเองนะมีประกายไฟออกมาแล้วก็มีลูกกระสุนดีดออกทางช่องคัดปลอก กลไกหรือลักษณะการทำงานก็จะคล้ายคลึงกับปืนจริงนะครับแต่จะไม่เหมือนเพราะว่าตัวนี้ไม่สามารถยิง นำส่งอะไรออกทางลำกล้องได้ดังนั้นมันจึงถูกเรียกว่าปืน blank gun หรือสิ่งเทียมอาวุธนะครับผู้อนุญาตนำเข้าก็จะเป็นกรมการปกครองนะครับอันนี้บริษัทนำเข้าก็จะนำเข้ามา อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับผ่านพิธีกรรมทางศุลกากรมาอย่างถูกต้องนะครับและเสียภาษีอย่างถูกต้องนะครับหน่วยงานราชการถ้าเกิดสั่งสั่งซื้อที่ร้านเราก็สามารถขอบิลหรือใบกำกับภาษีได้นะครับผู้ที่จะซื้อได้จะต้องอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับแล้วก็ วันนี้ก็มีคำสั่ง ลงวันที่ สิบแปด กันยายนนะครับ จากหน่วยงานราชการนะครับก็นายทะเบียนจังหวัดลำปางและนายทะเบียนกรมการปกครองนะครับออกหนังสือเอกสารว่าด้วยเรื่องของการค้าสิ่งเทียมอาวุธและ ทั้งบีบีกันและ blank gun นะครับจะต้องมีการ จด นะครับอัตลักษณ์ของตัวปืนสีขนาดลำกล้องหมายเลขตัวปืนทุกกระบอกมันจะมีหมายเลขตัวปืนอยู่นะครับ หมายเลข serial number นะครับอุ้ยอยู่ตรงนี้นะครับการจดหมายเลข serial number ตัวนี้ก็จะ นำส่งนายทะเบียนทุกๆเดือนนะครับก็ใครที่ซื้อปืน blank gun ไปทางร้านจะมีการจดนะครับ ข้อมูลตรงนี้เพื่อส่งนายทะเบียนนะครับเป็นกฎทางกรมการปกครองประกาศออกมานะครับเราก็ต้องเข้มงวดขึ้นนะฮะว่าในเรื่องของความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองนะครับ โอเคก็ง่ายๆครับใครซื้อปืนอะไรไปที่ไหนอย่างไรวันไหนเราก็ต้องมีการจดทางร้านจะมีการครับ ทางผมทางร้านผมเนี่ยห้างหุ้นส่วน เอ็ม โฟร์ บี การลำปางเราจะมีเอกสารให้คุณลูกค้าหนึ่งฉบับนะครับหมายเลขปืนอะไรสีอะไรลงไว้ให้อย่างถูกต้องชัดเจนนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ พระราชบัญญัติของปืนบีบีกันและ blank gun อยู่ด้านหลังนี้ด้วยนะครับเป็นคำเตือนนะข้อกฎหมายนะครับแล้วก็ คำเตือนในการใช้นะครับไม่สามารถไม่ควรยิงใส่กันที่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็มี คำเตือนเกี่ยวกับ ห้ามเอาไปดัดแปลงด้วยนะครับเพราะมันผิดกฎหมายในส่วนของใบ อนุญาตของเราก็จะมีแปะไว้ให้ในเอกสารกำกับการซื้อนะครับก็ เป็นเอกสารของที่ร้านใบปห้าค้าสิ่งเทียมอาวุธอย่างถูกต้องนะครับ ก็ตัวปืน blank gun เนี่ยถูกนำเข้ามาจำหน่ายในรูปแบบสิ่งเทียมอาวุธส่วนลูกกระสุนปืน blank gun เนี่ยทางกรมการปกครองอนุญาตนำเข้ามาในรูปแบบดอกไม้เพลิงนะครับดังนั้นมันไม่ใช่กระสุนปืนนะครับมันคือดินดอกไม้เพลิงที่ทำลูก blank gun โอเคเดี๋ยวเรามายิงทดสอบกันนะครับนี่เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับอย่างที่บอกครับอยากจะประชาสัมพันธ์ว่าใครที่ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปดูคลิปนี้ได้แต่ไม่สามารถครอบครองหรือเป็นเจ้าของได้นะครับต้อง ยี่สิบ ปีนะครับขึ้นไปนะครับบรรลุนิติภาวะถึงจะเล่นได้ ผมจะบรรจุลูก blank gun ปลอกทองนะครับสักห้านัด แล้วใส่ปลอกเงินสัก ห้านัดเช่นกันวิธีการ reload นะครับแบบนี้ ก็คือ ถ้าเราใส่ตรงๆแบบนี้ มันจะไม่เข้านะครับต้องใส่จากด้านหน้าเข้ามาก่อนอันนี้ต้องบอกวิธีการ reload เพราะว่าเออบางคลิปวิดีโอผมก็ไม่ได้แจ้งจริงๆแล้วมีคุณลูกค้าที่ซื้อไปแล้วเขาจะไปยิงเล่นที่สนามยิงปืนอะไรพวกนี้นะครับเขาใส่ลูกไม่เข้าจริงๆมันก็ reload แบบนี้ครับง่ายๆ นะครับ สังเกตดูว่าถ้าเป็นปลอกลูก blank gun มันจะโหลดลงในแม็กปืน blank gun ได้เลยแต่ถ้าเป็นลูกปืนจริงอันนี้ต้องขออ้างอิงนะครับมันจะมีหัวกระสุนที่ยาว ดังนั้นจะมาใส่ในปืน blank gun หรือจะมาใส่ยิงในปืน blank gun ไม่ได้นะครับไม่ได้ เดี๋ยวเราจะบรรจุลูกปลอกทองเนี่ยผมใส่ไปแล้วห้านัดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ปลอกเงินไปอีกสักห้านัด แล้วเดี๋ยวผมจะยิงต่อเนื่องนะครับเพื่อเป็นการทดสอบปืนแล้วยิงเสร็จผมจะวัดขนาดลำกล้องแล้วก็ความยาวของตัวปืนให้ด้วยนะครับ สปริงปืนใหม่อาจจะแข็งๆนิดนึงนะครับแข็งๆนิดนึง โอ้โห ขนาดสิบนัดยังใส่ยากเลย เนี่ยสิบนัด ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวนะ น้ำยาล้างปืนเรามีจำหน่ายที่ร้านนะครับปกติสองร้อยห้าสิบบาทถ้าซื้อพร้อมปืนเรา เราคิดแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ ในแพ็กเกจของน้ำยาล้างปืนเนี่ย จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับมีผ้าชามัวแล้วก็มีหลอดแถมให้ด้วยนะครับ ใช้ในการล้างขจัดคราบเขม่าดินปืนหรือว่าคราบพวกตะกั่วเนี่ยป้องกันสนิมไล่ความชื้นกลิ่นไม่เหม็นอ่ะงานจากชีบรอนนะครับ ผมขออนุญาตฉีดที่ตัวปืนก่อนเพราะเป็นปืนใหม่นะครับ หล่อลื่นไปนิดนึงตัวนี้ โอเค มาครับเรามาทดสอบกันตัว Sig Sport มันจะมีเสน่ห์ตรงนี้นะครับ ตรงสไลด์ด้านบนนี้ ส่วนหน้าส่วนหลังก็มองค่อนข้างชัดเจนนะครับแต้มข้างหน้าสีขาวข้างหลังเป็นจุดไข่ปลา ข้างหน้าสีแดงอ่าข้างหลังสีขาวสองเม็ด เช็คนะครับ ทดสอบปืน blank gun นะครับ ปลอกเงินห้านัดแล้วก็ปลอกทองห้านัด SIG Sauer พี สามสองศูนย์ ที่ในร้านอุดหูด้วยนะครับหนึ่งสอง หมดแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมบีบปืนแน่นไปนะฮะ สไลด์อาจจะไม่ได้แขวนนะฮะแต่จริงๆแล้วถ้า ยิงหมดนะครับสไลด์มันจะค้าง แบบนี้ นะครับแต่เมื่อกี้ผมกิฟ กิฟแน่นไปไปโดนตัวคันค้างสไลด์มันก็เลยไม่แขวนนะครับแต่ว่าปืนก็ยิงดีปกติ สิบนัดบรรจุนะครับขออนุญาตนะเคลียร์ปืนมา อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ปืน blank gun ก็อย่างที่บอกครับเสน่ห์ของ SIG Sauer นะครับก็จะมีตัวโลโก้ SIG สไลด์ SIG Sauer พี สามสองศูนย์ มีทุกอย่างเหมือนกับปืนจริงหมดนะครับ อ่า พี สามสองศูนย์ เก้า พี เอ เค คันค้างสไลด์มีทั้ง ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาของปืนนะครับใช้ได้ทั้งคู่นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดก็คือสปอตมี เจาะสไลด์มาด้วยนะครับ ค่อนข้างสวยงามอ่ะเมื่อกี้พูดไว้ ในส่วนของ ความยาวเอาความสูงตัวปืนก่อนอ่าห้านิ้วนะครับ สไลด์ สไลด์จะอยู่ที่สิบ สิบหกเซนติเมตรหรือประมาณหกนิ้วครึ่งนะครับ ถ้ารวมเฟรมล่างด้วยก็จะอยู่ประมาณเจ็ดนิ้ว ตัวลำกล้องตัวปืน สี่นิ้วนะครับ ก็ถ้าเทียบรุ่นแล้วตัวนี้เนี่ยเหมือนกับปืนจริงทุกอย่างเลยนะครับ เหมือนกับปืนจริงทุกอย่างเลยสำหรับ SIG SAUER พี สามสองศูนย์ อันนี้เป็นงานจากค่าย CEONIC นะครับ ปืน Blank Firing กัน นะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งซื้อปืนนะครับ อย่างที่บอกครับโปรโมชั่นก็คือ ในราคา หกพันเก้าร้อย บาท แถมลูกหนึ่งกล่องนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้นนะครับ รีวิวนี้ชื่อรีวิวว่า ทดสอบนะครับ SIG SAUER พี สามสองศูนย์ เพื่อนๆแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอเลย มันจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code สไลด์ขึ้นมานะครับ ก็สนใจทาง Facebook ก็แอด Facebook สนใจทาง ไลน์ ก็แอด ไลน์ สนใจทาง Lazada Shopee ก็สามารถแอด Lazada Shopee เข้ามาได้นะครับ บางคนก็ซื้อหรือแลก point หรือแลกคะแนนสะสมในเว็บไซต์ของ Shopee และ Lazada ก็สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะลงข้อมูลให้นะสำหรับใครที่ อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม หรืออาจจะในคลิปผมอาจจะพูดไม่หมดก็สามารถ inbox เข้ามาถามเพิ่มเติมได้นะครับอย่างที่บอกครับย้ำว่าต้องอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปถึงจะเป็นเจ้าของหรือครอบครองได้ รีวิวนี้เป็นเพียงรีวิวทดสอบนะครับ รีวิวทดสอบให้ชมเท่านั้น วันนี้ช่างยนต์ต้องขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันจนชมกันจนจบครับ ขอบคุณครับที่ติดตามกันสวัสดีครับ